วันนี้นะคะมีถ่าย One Day with Maythika นะแต่ว่า มาช้ามากเลย เพราะว่าช่วงนี้โควิดอะเนาะมีงานอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้องรับหมดแหละ โทษนะฮะเขาแต่งหน้ากันที่ไหนอะ อ๋อตรงนี้เหรอ โอเคโอเคขอบคุณค่ะ ไป อินเสิร์ตให้เมย์หน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะตากล้องของฉันมาแล้ว <laughs> ทุกคนวิ่งงานมาค่ะวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง แล้วก็ทุกคนนะคะมาสายซึ่งคอสตูมยังไม่มา เพราะวันนี้ต้อนรับเลิกงามยามดีมากฝนตกจ้า <laughs> ฝนตกแต่เช้าเลยไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าอาจจะไปแบบว่าพอดีเวลาเป๊ะๆ วันนี้นะคะทุกคนนะคะในทีมงานของช่อง MTK Channel จะต้องไปที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเตรียมชุดหรือยังคะ <laughs> ไม่มีใครได้เตรียมตัวนะคะอยู่กับช่างคู่บุญของเรานะคะคุณแม่กิตเมคอัพค่ะวันนี้ เป็นช่างคู่บุญของเมธิกานะคะมีปีหนึ่ง ช่างทุกคนไม่ว่างแล้วก็พี่กิตมีสอนแล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ไปเกล้าผมที่อยุธยาแล้วก็กลับมาที่ปู่เจ้าเพื่อมาแต่งหน้าแล้วก็ไปประกวดที่พิษณุโลกปีนั้นคือไม่ได้นอนเลยเราก็ยังสามารถคว้ามงกุฎมาได้ค่ะที่พิษณุโลก One Day with Maythika EP นี้นะคะเมย์จะพาทุกคนนะคะไปดูเบื้องหลังนะคะของการเป็นนางงามจะบอกว่าไม่ง่ายเลยนะการที่จะมาเป็นนางงามเดินสายคือแบบต้องตื่นเช้านี่ผมคือก้าวมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะที่อยุธยาค่ะ แล้วก็ต้องมาแต่งหน้าขับรถไปไหนจะพอกตัวอีกโอ้โห หนึ่งสิ่งนะคะที่เป็น signature ของนางงามเดินสายเลยที่ขาดไม่ได้เลยที่ทุกคนรู้กันคือการพอกตัวจ้ะแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีสูตรในการพอกผิวที่ไม่เหมือนกันนะคะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างรา นำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่า
ตอนนี้ค่ะเป็นเวลาร่วงเลยมาจนถึงบ่าย 2แล้ว เรากำลังจะล้อหมุนแล้วค่ะที่นครสวรรค์ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะไปรายงานตัวทันหรือเปล่าจะบอกว่าคลิปนี้นะคะมีของรางวัลมาแจกค่ะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยคืออะไรจะไม่บอกนะคะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคนแรกนะคะที่คอมเมนต์นะคะในช่องของเมย์นะคะ MTK Channel ค่ะตามกติกาแล้วก็ตอบคำถามถูกนะคะจะบอกว่าถ้าเกิดดูไม่จบอ่ะจะไม่รู้นะว่าคำถามถามว่าอะไร เดี๋ยวไปรอติดตามนะคะคนแรกนะคะแสดงว่าคุณอ่ะเป็นแฟนตัวยง ถ้าเกิดคุณทำถูกกติกาแล้วก็ตอบคำถามถูกค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดที่ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เมย์อยู่กันที่หลังเวทีนะคะก็อีกประมาณแค่ไม่ถึง5 นาทีจะขึ้นประกวดแล้วแต่ว่าแอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอำลาวงการประกวดมานานมากแล้ววันนี้เหมือนแบบ ปลุกผีขึ้นมาประกวดเขาตรงกับวันฮาโลวีนด้วยนะคะก็สิ่งหนึ่งนะคะที่เมย์ทำมาตลอดตั้งแต่เดินสายประกวดมาก็คือการไหว้ขอพรแม่นะคะก็เมย์เชื่อว่าต่อให้เราเนี่ยทำบุญกับพระเนี่ยเป็นร้อยวัดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำบุญกับพระในบ้านนะคะพรนั้นก็คือจะไม่สำเร็จแน่นอนเพราะว่าก่อนขึ้นเวทีประกวดอะเมย์ก็จะเหมือนเป็นการขอขมาคุณแม่ตลอดนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะทำทุกครั้งว่าพอทำทุกครั้งแล้วก็ปลงทุกครั้งค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ สาวหน้ามนคนหน้าใส ใจเกินร้อย โสดอ้อยซอยสาวน้อยชาวเมืองบางมะฝ่อคนนี้ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปตอบคำถามแล้วนะ เริ่มตอบคำถามแล้วแล้วก็จะตัดสิน
สุดท้ายนี้ค่ะ เมย์อยากจะฝากถึงน้องๆผู้เข้าประกวด แล้วก็น้องๆที่คิดว่าจะมาประกวดในปีหน้านะคะ เมย์ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าวันนี้ค่ะตัวเองเนี่ยมาประกวดแล้วทุกอย่างต้องจบลงในค่ำคืนนี้ หรือว่าวันนี้ตัวเองเพื่อมาชิงมงกุฎแค่เพียงเท่านั้นนะคะ แต่คือการที่เราเป็นกระบอกเสียงที่แท้จริง แล้วเราจะช่วยอนุรักษ์และสืบสานประเพณีที่ดีงามของเราได้เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยได้สร้างพื้นที่สื่อให้กับตัวของเราก่อนแล้ว บางครั้งค่ะโอกาสมันไม่ได้มาจากภาครัฐ มันไม่ได้มาจากสังคม มันไม่ได้มาจากความเมตตา แต่มันมาจากการที่มีใครสักคนหนึ่งค่ะ เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจ และเมย์เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านเล็งเห็นความมุ่งมั่นและตั้งใจของเมย์ที่จะทำให้เมย์ได้รับตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้ และเป็นอีกหนึ่งคนที่มีศักยภาพมากพอที่จะขับเคลื่อนสังคม ไม่แพ้บนเวทีระดับประเทศอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ครับผมรางวัลนางนพมาศประจำปี 2563 ณ วัดกระจังงาม ได้แก่หมายเลข 2 นางสาวเมธิกาหรือพัตตาหรือน้องเมย์ครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องเมย์ด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งจะได้รับรางวัลนะคะจำนวน 15,000 บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายนะคะ
นิ่งเอาไว้น้องนิ่งเอาไว้น้องถ้าเจอได้นะยิ้ม เดี๋ยวโดนตำรวจตรวจยิ้มอย่ายิ้มอย่าเพิ่งมาทำทำไมตรงตาพี่วานฉับพี่ส่งตะวันให้น้องไงนะไม่ได้แกล้ง
สำหรับรางวัลขวัญใจมหาชน ได้แก่ หมายเลข 2ค่ะนางสาวเมธิกาลือพักตา หรือว่าน้องเมย์ค่ะ
สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าคำถามเนี่ยถามว่าอะไรง่ายๆเลยค่ะ คนแรกนะคะที่คอมเมนต์ลงในช่อง YouTube ของเมย์นะคะ และตอบคำถามถูกทุกข้อค่ะว่า ในค่ำคืนนี้ค่ะเมย์ได้รับตำแหน่งและรางวัลอะไรบ้างนะคะ มารับรางวัลกับเมย์ได้เลยค่ะ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เมย์ตั้งใจมอบให้กับแฟนๆค่ะ
นิ่งเอาไว้น้องนิ่งเอาไว้น้องถ้าเจอได้นะ
บอกตรงนะว่าตอนนี้ ทีมเมืองนครสวรรค์แตกแล้วจะบอกว่าตอนนี้เขามีรำวงอยู่ตรงนั้นนะเพลงมันมากแล้วเต้นกันหมดแล้วนะ คืนนี้นะคะเมย์ก็น่าจะกลับกรุงเทพเลยค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ฝากติดตามช่องเมย์ด้วยนะคะ ช่อง MTK Channel นะคะ One Day with Maythika EP เลยนะคะ เมย์พามาดูเบื้องหลังของการเป็นนางงามทุกคนเนี่ยจะบอกว่าเหนื่อยที่เลี้ยงนางงามตรงนี้ก็คือเหนื่อย มันไม่ได้เป็นง่ายนะ อย่างหนึ่งเลยที่ต้องเป็นนางงามได้คือใจรักค่ะ แล้วก็ One Day with Maythika EP หน้านะคะ เมย์จะพาไปที่ไหนนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ผู้ส่งเข้าประกวดครอบครัว
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมย์ก็ขึ้นเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาแล้วด้วยนะคะ ก็มี top 10แล้วก็ top 20นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกด subscribe ด้วย
แล้วตามเกณฑ์100คะแนนผมก็จะมอบก่อนที่จะประกาศผลนะครับผมก่อนที่จะประกาศผลว่า
สวัสดีค่ะ
อยู่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นประธานสภาองค์การบริหารตำบลสารแดงครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานผมด้วยครับเบอร์2